เรื่องของอัจฉริยะเจ้าสำราญดีเอโก้ มาราโดน่า
ผมจอยตี้โคเคนตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันพุธ กลับบ้านในสภาพปริบ จนพอพบกับลูกสาวของตัวเองเข้า ผมก็รู้สึกหวาดกลัวและขังตัวเองในห้องน้ำ
ผู้เล่นที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีเขานี่แหละเหมาะกับคำว่าอัจฉริยะที่สุด แต่บุตรแห่งพระเจ้าคนนี้ชีวิตมีแค่ขาวกับดำสุดทุกเรื่อง เท้าซ้ายที่พระเจ้าประทานมาเซนส์บอลเหนือมนุษย์ต้นกำเนิดที่ยากจน พอเริ่มมีก็เริ่มย้วย เขาหยุดคิดเรื่องเสพยาไม่ได้แม้กระทั่งตอนอยู่ในคลินิกบำบัด
เมื่อเริ่มติดยา ผมรู้สึกเหมือนเป็นคนที่เหงาสุดในโลก ผมสงสัยมาตลอดว่าตัวเองจะเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน ถ้าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
โคเคนนี่ของชอบของมาราโดน่าเขาเล่นเป็นกิจวัตร มาราโดน่าเริ่มเล่นมันตั้งแต่ช่วงไปอยู่ที่บาร์เซโลนาแล้วยังดื่มเหล้าเป็นน้ำดื่มแบบเทลงท่อจนตับไตมีปัญหาแฮงมาซ้อมประจำบางทีก็ไม่มาเพราะยังไม่ได้นอนทำตัวเหมือนเป็นอภิสิทธิ์ชนจนบาซ่าต้องเลื่อนซ้อมช่วงเช้าไปอีก3 ชั่วโมงแต่เขาก็ยังเป็นลูกรักกับฝีเท้าเขามันสุดตีนกระทั่งไปมีเรื่องในเกมกับบินเบาเพราะเคยโดนเข้าบอลแบบทุเรศพอเจอกันอีกทีมาราโดน่าขึ้นจัดสมัครใจวิวาทแบบงามหน้าในเกมต่อหน้ากษัตริย์สเปน มาราโดน่าถูกปล่อยไปนาโปลีทีนี้เหมือนปล่อยเสือเข้าป่าคนเจ้าสำราญอย่างเขาเข้ากับเนเปิลได้แบบเรียบกิฟ เนเปิลและที่บ้านเกิดมาราโดน่าเป็นสองเมืองที่คล้ายๆกัน เล่ากันว่ามาราโดน่าเบิกโคเคนได้ไม่อั้นจากแก๊งมาเฟียเจ้าถิ่นไม่ต้องเชื่อไม่ต้องลงบิลจะให้กันแบบฟรีๆเป็นปันสุขแบ่งปันรอยยิ้มและไม่ต้องกลัวใครเข้ามาหิ้วด้วยเพราะแบ็คดี เขาจัดปาร์ตี้โคเคนเป็นประจำตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงกลางสัปดาห์นี่ขนาดเล่นหนักขนาดนี้มาราโดน่ายังมีลายใช่ย่อยพอลงไปเตะบอลก็ยังพลิ้วๆสนุกสนานแต่บางวัน hangover บ้างก็มีช่วงนั้นเขาพาอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลกสร้าง Goal of Century มาได้กับอังกฤษลือกันว่าช่วงนั้นเขาอยู่ในสภาพติดเล่นงอมแงมนั่นแหละเอสโคบาราชาโคเคนยังเคยเชิญมาราโดน่ามาร่วมงานปาร์ตี้มาเตะฟุตบอลที่คุกส่วนตัวของเอสโคบาที่มีทั้งสนามฟุตบอลทั้งโซนหมูกระทะและสาวๆเบอร์ตองเต็มคุกมาราโดน่าเต็มคราบไปเลยแต่เขาได้รับการลงโทษจากการเสพผงขาวครั้งแรกในปี 1991 แต่แฟนก็รักเขาเพราะเขานำพาแชมป์มาให้แบบจริงจังถูกแบนไปเป็นปีเขายิ่งเละกินเหล้าเล่นผงอยู่อย่างนั้นวนไปมีช่วงกลับไปที่อาเจนก็โดนรวบก็พกผงตั้งครึ่งกิโล ช่วงเลิกเล่นบอลมาราโดน่าปล่อยผีเอาหมดทุกอย่างทั้งแอลกอฮอล์ทั้งผงขาวเล่นแบบเน้นๆจนเกือบตายหลายครั้ง ตอนท้ายของชีวิตเขาไปรับงานคุมทีมโดราโดที่ตั้งอยู่ในรัฐซินาลัวประเทศเม็กซิโกเมืองหลวงของโคเคนและเป็นบ้านเกิดของเอ็นชาโปราชายาเสพติดอีกด้วย
บางครั้งในชีวิต ผมต้องเผชิญหน้าอยู่กับสิ่งที่ตัวเองก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แต่ในเกมฟุตบอล ผมไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น ไม่มีใครในโลกสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่าง และผมไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ
เขามันคือโคตรอัจฉริยะที่แพ้ใจตัวเองแม้เป็นราชาก็แพ้สังขารชีวิตที่ใช่แบบสุดเบี่ยงส่งผลจนได้ในบั้นปลายเขารับการผ่าตัดด้วยภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองแล้วลาพวกเราไปในวัย 60 ปีจากอาการโรคหัวใจกำเริบ